สวยแล้ว รู้สึกสงบไหม
นี่ถ้ามีโอกาสได้เอากูเจิงมาดีดที่นี่นะฮะ
ไอ้อยู่เป็นคนเดียวคนแรกที่ผมเห็น ปรับจังหวะหยุด อยู่เห็นไหมว่าขนาดอาจารย์บอย
เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะปรับอัตราการ
ใช่
เต้นของหัวใจและการ
วันนี้เช้าประมาณ8 โมงกว่าแล้วครับวันที่17 เมษายนอาจารย์บอยมา ให้ความรู้เพิ่มเติมที่นี่ครับจิตตปัญญาศึกษาก่อนที่ท่านจะเดินทางไปเมืองเลย เชิญครับอาจารย์ อาจารย์ว่ารู้ว่าเวลาที่บริยิง
ครับสมมุติว่าเป็นการออกกำลังกายกับคันธนูที่เรามีเลย เพื่อให้กล้ามเนื้อที่เราใช้มันแข็งแรงครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็เฮ็ดตามฟอร์มทุกอย่างเพียงแต่บ่ได้ใส่ลูก ขึ้นมาปึ๊บยืดดึง ค้างไว้1 2 3แล้วเราก็ผ่อนกลับ
อืม
ลงไปใหม่เป็นการเช็คฟอร์มในตัว
อืม
นะครับเช็คฟอร์มพร้อมกล้ามเนื้อเราได้เฮ็ดงานพร้อม
ครับ
ก็มื้อละ20เทื่อ25เทื่อแล้วแต่เรา
ครับครับ
บัดนี้พอเรามายิงปึ๊บเนี่ยมันสิเฮ็ดให้กล้ามเนื้อมันพัฒนาไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
ที่จิตตปัญญาศึกษาสถานครับ โอ้โหยืดเมื่อไหร่เข้าเป้าทุกครั้งเลยอาจารย์ มันเป็นจังไงคือ ของผมนี่มึงเธอรุดปุดเด้
นั่นแหละครับ
นี่ บรรยากาศลมเย็น สังฆังเมวันตมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเน มาหิสุสเตจะสา กายเยนวาจายวเจตสวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวาสังเค จังหวะที่2ล็อกแล้วครับ จังหวะที่3เช็ค น้ำ โอ้โห
เยี่ยมมาก
ไปดูไปดูไปดู ท่านสมณเณร วันนี้ เป็นวันที่2นะครับ ที่เราจะเริ่ม หลักสูตร Art and HR Program นะครับ ก็คือจิตตปัญญาศึกษา ศิลปะและทรัพยากรมนุษย์ มายืนพร้อมกันกับครูเนี่ยนี่ นี่ นี่เอาข้างล่างเข้าไปนี่ สอดเข้าไปเอานิ้วชี้ประคองไว้นี่ นี่นะล็อกไว้เนี่ยเห็นไหมมันมีหูล็อกลุกนี่ ล็อกกึก นี่ นี่ต้องใส่นิ้วก้อยประคองน้ำนี่มันจะค่อยง่ายเห็นปะนี่ ทีนี้เวลายิงน้าวเนี่ยเราอยู่ใต้ลูกใต้น็อตนี่เด้อ นี่ใต้น็อตนี่นี่นะ อ้าวทีนี้มานะอยู่เส้นนี้นะเนี่ยเส้นศึกษานี่นะนี่นะถ้าใครยิง3ลูกติดกันแล้วเข้าเป้าสีเหลือง พ่อครูจะมอบคันธนูพร้อมกับลูกให้3ดอก โอเคไหม
แต่ที่เหลือเราไปทำมาเองนะ
โอเคนะ นี่คือเส้นของมันเนี่ยเส้นศึกษานี่นะ พ่อครูจะลองโชว์ให้ดูนี่นะเนี่ย ถ้ายิงถูกเข้าไปในนี่นะให้ยืนตรงนี้นะระยะประมาณ6 เมตรเนี่ย ถ้ายิงถูกสีเหลือง